นี่คือคลองที่มนุษย์ขุดขึ้นช่วยย่นระยะทางในทะเลได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร มีเรือสินค้าผ่านปีละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ลำ คิดเป็นสินค้าราว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของการค้าทางทะเลทั่วโลก
Because we're being ripped off at the Panama Canal like we're being ripped off everywhere else.
ยี่สิบสอง ธันวาคม หกเจ็ด ทรัมป์ขู่ว่าจะยึดคลองปานามาคืน เพราะอเมริกาถูกเอาเปรียบเกินไป ค่าธรรมเนียมที่จะผ่านคลองนี้สูงเกินไป ปู่แป๊ะเคยเขียนเรื่องคลองปานามาเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โน่น ลงในหนังสือพิมพ์มติชน เพื่อจะรีบบอกเล่าเรื่องของคลองปานามาดังนี้ครับ คลองปานามาตอนเริ่มลงมือขุดก็แสนจะยากเข็ญคนงานตายเป็นหมื่น โกงกันเองเงินหมด วางแผนวิศวกรรมผิดพลาด งานนี้ถูกทิ้งคาราคาซัง พอเริ่มจะขุดก็มีมารผจญ กลิ่นเงินหอมหวนเกิดมีเหตุเพศภัย หักหลังกันสนั่นโลก ถึงขนาดต้องตั้งเป็นประเทศขึ้นใหม่ด้วยความโลภ วิศวกรสมองเพชรชาวฝรั่งเศสชื่อนายเดเลเซฟทำให้ฝรั่งเศสดังกระหึ่มโลก สามารถวางแผนใช้คนงานนับแสน ไปขุดคลองสุเอซยาว หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรในประเทศอียิปต์ เป็นทางลัดแล่นเรือระหว่างยุโรปกับเอเชีย ร่นระยะทางไปได้ประมาณ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตร เดลเซฟฮึกเหิมห้าวหาญไปขอซื้อสัมปทานขุดคลองปานามาในทวีปอเมริกากลาง เพื่อจะขอแสดงฝีมือขุดคลองเปลี่ยนโฉมการเดินทางในทะเลเพื่ออวดชาวโลกอีกครั้ง พื้นที่ที่จะขุดเป็นคลองเชื่อมระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรแอตแลนติก พื้นที่ตรงนี้เป็นแผ่นดินบริเวณคอคอดในประเทศโคลัมเบียในทวีปอเมริกากลางครับ พ.ศ. สองพันห้าสิบหก ยุคที่สเปนเรืองอำนาจเป็นเจ้าแห่งมหาสมุทรทั่วโลก นักสำรวจชาวสเปนที่ชื่อว่าวาสโก นูเซส บัลโบ แล่นเรือมาสำรวจพื้นที่บริเวณนี้ พบพื้นที่ที่เหมือนเป็นคอคอด เป็นคอขวด ระหว่างมหาสมุทรสองฝั่งแปซิฟิกและแอตแลนติก พ.ศ. สองพันเจ็ดสิบแปด กษัตริย์แห่งโรมันพระนามว่าชาลส์ที่ห้า ส่งทีมงานมาสำรวจเพิ่มเติม พบว่าดินแดนตรงนี้น่าจะแคบที่สุด สามารถเป็นทางลัดการเดินเรือระหว่างสองมหาสมุทรได้แน่นอน ปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ชนชาติสกอตที่เป็นนักเดินเรือ ก็ได้พยายามเข้ามาตั้งสถานีการค้าบริเวณคอคอดตรงนี้ แต่เนื่องจากเงื่อนไขต่างๆยุ้มยิ้ม ในที่สุดก็ได้ออกจากเมืองปานามาไปในปีพ.ศ. สองพัน สองร้อยสี่สิบสาม ในยุคนั้นทางเลือกเดียวที่จะข้ามแผ่นดินคอคอดตรงนี้คือการใช้รถไฟ ในที่สุดก็เกิดรถไฟวิ่งในเส้นทางดังกล่าวเชื่อมชายฝั่งทะเลซึ่งก็เชื่อว่าสะดวกสบายไม่น้อย ความคิดที่จะขุดคลองเป็นเพียงเรื่องในจินตนาการเท่านั้น คำว่าปานามาเป็นเพียงจังหวัดหนึ่งของประเทศโคลัมเบีย ในที่สุดแนวคิดเรื่องการขุดคลองเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ โครงการถูกขายต่อมาถึงมือของนายเฟอร์ดินองเดอเลเซปวิศวกรมืออาชีพคนดังชาวฝรั่งเศสที่เพิ่งทำงานขุดคลองสุเอซสำเร็จ ภูมิประเทศบริเวณปานามาที่จะขุดแตกต่างจากบริเวณคลองสุเอซโดยสิ้นเชิงหนึ่งมกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม บริษัทฝรั่งเศสของนายเดอเลเซป ลงมือขุดในขั้นแรกใช้แรงงานขุดกันด้วยจอบเสียมเครื่องจักรกลทั้งปวงก็ยังมีไม่มากนัก สิบปีแรกของการขุดระหว่างพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง เป็นช่วงที่มีแต่อุปสรรคล้มลุกคลุกคลานนายเดอเลเซปและทีมงานวางแผนการขุดคลองแบบเดียวกับที่เคยทำที่คลองสุเอซ ไม่ได้วางแผนสร้างประตูระบายน้ำเป็นช่วงๆเพราะน้ำทะเลทั้งสองฝั่งมีระดับไม่เท่ากัน งานหยุดชะงักกระท่อนกระแท่นไม่เป็นโลเป็นพาย สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือคนงานเจ็บป่วยล้มตายเป็นใบไม้ร่วง จากโรคระบาดและความร้อน หมอยังไม่พบวิธีการรักษาไม่ทราบว่าเป็นอะไรตาย คนงานที่เหลือหนีกลับบ้านขาดเครื่องมือเงินหมด นายเดอเลเซปติดต่อกลับไปที่ปารีสเพื่อขอความช่วยเหลือจากวิศวกรก้องโลก ที่ชื่อกุสตาฟไอเฟล นายไอเฟลคือผู้ที่ออกแบบหอไอเฟลในปารีสให้มาช่วยแก้ปัญหาทางวิศวกรรมให้เร่งออกแบบคำนวณสร้างประตูกั้นน้ำในคลองปานามา กุสตาฟไอเฟล เดินทางมาช่วยดูในพื้นที่ช่วยงานอย่างเต็มสูบเพราะเป็นชื่อเสียงของฝรั่งเศสแต่จนแล้วจนรอด บริษัทที่ล้มลุกคลุกคลานมานาน ก็ไม่สามารถทรงสภาพอยู่ได้เป็นอันต้องล้มละลายไป เมื่อมีการฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลผลปรากฏว่านายเดอเลเซฟพร้อมทั้งบุตรชายโดนข้อหาฉ้อโกงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เดอเลเซฟเสียชีวิต ส่วนนายไอเฟลที่ถูกจ้างมาช่วยงานประกาศเลิกเกี่ยวข้องกับคลองปานามาตลอดไป ฝรั่งเศสฮึดสู้ตั้งบริษัทขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะขอกัดฟันทำงานต่อไปแต่ในที่สุดก็ล้มครืนเจ๊งหมดรูปไม่เป็นท่าไปอีกครั้งหนึ่ง รัฐบาลในวอชิงตันของอเมริกาเฝ้ามองโครงการนี้มานาน เพราะการขุดคลองตรงนี้ก็เหมือนกับคลองที่อยู่หลังบ้านตัวเอง เป็นประโยชน์กับอเมริกาในด้านเศรษฐกิจและการทหาร ในขั้นต้นทีมงานของอเมริกากลับเห็นว่าถ้าขยับแนวไปขุดคลองในประเทศนิคารากัวน่าจะเหมาะสมกว่า วิศวกรฝรั่งเศสชื่อนายบูโนวาลิยา ล็อบบี้ชี้แจงเป็นตุเป็นตะให้ข้อมูลหนักแน่นว่าดินแดนนิคารากัวน่าจะเป็นอันตรายในระยะยาว เพราะมีภูเขาไฟที่อาจจะระเบิดวันใดก็ได้ อเมริกาจึงหันกลับมามองคลองที่จะขุดบริเวณปานามา อเมริกาเจรจาขอซื้อโครงการขุดคลองจากบริษัทของฝรั่งเศสมาทำเอง เพราะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ไปแบบที่ไม่มีวันหวนกลับ ในที่สุดพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า สภาคองเกรสอนุมัติหลักการ พร้อมเงินมหาศาลให้อเมริกาซื้อกิจการขุดคลองจากฝรั่งเศสมาทำเอง ตลกร้ายระดับโลกในอดีตที่ขำไม่ออกเกิดขึ้น ที่ปู่แป๊ะขอนำมาแบ่งปันครับ ปานามาแต่เดิมเป็นเพียงจังหวัดหนึ่งของประเทศโคลัมเบียเมื่อมหาอำนาจสหรัฐจะเข้ามาขุดคลองในรูปของธุรกิจ เงินจะไหลนองทองจะไหลมา สหรัฐเจรจากับรัฐบาลโคลัมเบียไม่สำเร็จ เพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัวในหลายประเด็น รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐที่ชื่อนายจอห์นเฮย์และนายบูโนวาลิยาเข้ามามีบทบาทในการเจรจา เรื่องที่ตกลงกันไม่ได้ก็คือกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ราคาค่าเช่าที่รัฐบาลโคลัมเบียไม่ยินยอมสหรัฐอเมริกา ชาวปานามาเองก็ระแวงว่า โคลัมเบียจะไม่แบ่งผลประโยชน์ให้กับคนในพื้นที่ แต่ก่อนแต่ไรบ้านเมืองก็สงบสุขปรองดองกันดี แต่เมื่อเงินกำลังจะไหลมาผู้คนทั้งหลายในบ้านในเมืองชักพูดกันไม่รู้เรื่อง เปลี่ยนมิตรเป็นศัตรูทันที เกมแห่งอำนาจแบบนี้ต้องหนามบ่งหนามเท่านั้น เมื่อตกลงกันไม่ได้ ทุกเวลานาทีเป็นเงินเป็นทองไปหมด ชาวปานามาจึงลุกขึ้นสวมหัวใจสิงก่อการปฏิวัติ และประกาศตัวขอเป็นประเทศเอกราช ขอแยกตัวออกจากโคลัมเบียทันที อเมริกากระโดดออกมารับรองความเป็นเอกราชของประเทศปานามาทันควัน และยังได้ช่วยกดดัน ไม่ให้โคลัมเบียส่งทหารเข้ามาปราบปรามชาวปานามา พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก วอชิงตันเจรจากับประเทศปานามาได้อย่างสะดวกโยธิน ทุกอย่างราบรื่นไพเราะเสนาะหู อเมริกาได้สิทธิในการขุดคลองปานามา สี่ พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วยทหารช่างกองทัพบกสหรัฐโดยพันเอกวิลเลียม ซีกอร์กัสเข้ามารับผิดชอบพื้นที่ปานามาสิ่งแรกที่ทำคือการกำจัดยุงซึ่งเป็นฆาตกรเงียบ ยุงเป็นพาหะในการนำโรคไข้เหลืองและมาลาเรีย โดยการขจัดหนองน้ำที่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์และขจัดพงหญ้าที่เป็นแหล่งหลบซ่อนตัวของยุง ตลอดจนกำจัดหนูซึ่งเป็นพาหะของกาฬโรค กองทัพบกสหรัฐใช้เวลาในการกำจัดยุงและกำจัดหนูนานสิบปีใช้เงินไปประมาณ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อพื้นที่ประเทศปานามาปลอดภัย กำลังพล ไม่ป่วยตายจากยุงและหนูสหรัฐจึงให้คนงานเข้าพื้นที่ทำงานขุดคลอง อเมริกาจะต้องจ่ายค่าขุดคลอง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ รวมถึงจ่ายค่าทำสัญญา สิบ ล้านเหรียญ และ สี่สิบ ล้านเหรียญสำหรับสินทรัพย์ของฝรั่งเศสที่ขายต่อให้อเมริกา วิศวกรอเมริกันตัดสินใจที่จะก่อสร้างคลองที่มีประตูน้ำกั้นเป็นระยะระยะ แทนที่จะเป็นคลองที่มีระดับเท่ากับระดับน้ำทะเล หลังจากได้ตระเตรียมระบบพื้นฐาน ระบบการก่อสร้างของระบบประตูกั้นน้ำของคลองก็เริ่มขึ้น สิบห้า สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ตรงกับสมัยในหลวงรัชกาลที่หกของไทย คลองปานามาก็ได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการ ซึ่งงานเสร็จก่อนกำหนดราวสองปี คลองนี้มีความยาวประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร เกร็ดประวัติศาสตร์ของอเมริการะบุว่า อเมริกา จัดตั้งทหารหนึ่งกองพล เพื่อดูแลพิทักษ์รักษาผลประโยชน์และอธิปไตยของอเมริกาในพื้นที่คลองปานามา ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการของกองทัพสหรัฐ การเดินเรือ การเรียกเก็บค่าผ่านคลองเป็นไปอย่างราบรื่น พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด มีเหตุกระทบกระทั่งเรื่องการติดธงชาติตามแนวคลอง มีเหตุประท้วงรุนแรง มีการปราบปรามผู้ชุมนุมชาวปานามาเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก รัฐบาลปานามาประกาศตัดความสัมพันธ์กับอเมริกา ถึงขนาดที่เรียกว่าขาดสะบั้น พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ ไปลงนามที่จะมีการถ่ายโอนการควบคุมคลองปานามาคืนให้ปานามาในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่มีเงื่อนไขว่าสหรัฐจะยังคงสิทธิที่จะสามารถใช้กองกำลังทหารปกป้องคลองเพื่อรักษาความเป็นกลางได้ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้ สี่สิบสอง ปานามาได้รับอำนาจอธิปไตยเหนือคลองปานามาคืนจากอเมริกา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลปานามาได้เริ่มโครงการขยายคลองปานามาเพื่อรองรับเรือเดินสมุทรขนาดยักษ์ที่กินน้ำลึกกว่าเดิมเพื่อเพิ่มรายได้เข้าประเทศ กว่าจะมาเป็นคลองปานามาทุกวันนี้ช่วงแรกที่ฝรั่งเศสดำเนินการมีคนงานเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บฝนตกหนักความร้อนความชื้นไข้เหลืองมาลาเรียและอุบัติเหตุตายไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน คน ส่วนในช่วงที่อเมริกาเข้ามาทำงานต่อมีคนงานเสียชีวิตราว ห้าพันหกร้อย คน แต่ละปีมีเรือผ่านคลองปานามาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ลำ เรือของอเมริกาใช้คลองนี้มากที่สุดตามด้วยเรือของจีนชิลีญี่ปุ่นโคลัมเบียและเกาหลีใต้ การเก็บค่าผ่านคลองจะเก็บตามขนาดเรือและปริมาณสินค้า เคยมีสถิติเรือที่จ่ายค่าผ่านคลองสูงสุด คือเรือที่ใหญ่ที่สุดก็คือ สี่แสนห้าหมื่น เหรียญ เรือเล็กที่สุดที่ผ่านคลองนี้ที่ต้องจ่ายตังค์คือ สามสิบหก เซนต์นี่คือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของคลองปานามาที่แลกมาด้วยชีวิตและเงินทองมหาศาลรวมทั้งระบบการเมืองระหว่างประเทศ ทรัมป์คือนักธุรกิจและมีความคิดทุกอย่างเป็นแบบธุรกิจ ประกาศว่าจะยึดคลองนี้คืนมา โปรดติดตามต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ปู่แป๊ะขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง ถ้าเห็นว่าดีฝากแชร์ไปยังเพื่อนๆและกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ